สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวส้นสมอดำผู้เดียวดายสู่คู่สุคนนะครับ คลิปนี้เฮาก็มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของเรานะครับ พี่น้องก็คือข่าวคราวนะครับ มาพูดจาถึงราคาอ้อย เบื้องต้นฤดูการผลิตปี 2568/69 นะครับ ซึ่งกำลังจะเปิดหีบนะครับจากการประชุมนะครับพี่น้อง การประชุมของคณะกรรมการนะครับ ก็มีมตินะครับ ในการ กำหนดราคาอ้อยเบื้องต้นประจำฤดูการผลิต ปี 2568/69 นะครับ ราคาก็ ถือว่า น่าตกใจพอสมควรนะครับพี่น้อง ซึ่ง ในครั้งนี้นะครับกับพี่น้องเรียกร้องนะครับ ทุกสมาคมนะครับ เรียกร้อง ให้มีการประกาศเป็นรายเขตนะครับ คือแต่ก่อนจะเป็นการประกาศ รวมทุกเขตนะครับในราคาเดียวทั่วประเทศนะครับ แต่สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ มีการเรียกร้องหลายนะครับ ให้ประกาศเป็นรายเขตนะครับ แต่ก็ต้องรอการประชุมคณะกรรมการของกอนในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ซึ่งการประชุมนี้นะครับก็จะมีการกำหนดว่าจะ ประกาศเป็นรายเขตหรือว่าร่วมอย่างปีที่ผ่านมานะครับสำหรับแต่ละเขตนะครับก็จะมีเขตที่ได้ต่ำนะครับพี่น้อง ต่ำกว่า 1,000 นะครับก็มีนะครับ แต่ว่าอยู่ใน ระดับ 1,000 ก็มีนะครับ เขตหนึ่งมีการกำหนดอยู่ที่ 1,028 บาท 52 สตางค์นะครับ เขต2นะครับ 939 บาทกับ 4 สตางค์นะครับพี่น้อง เขต 3 1,003 บาท 33 สตางค์นะครับ เขต 4 958 บาท 8 สตางค์นะครับ เขต 5 1,029 บาท 50 สตางค์นะครับ เขต 6 997 บาท 79 สตางค์นะครับ เขต 7 975 บาทกับ 1 สตางค์นะครับ เขต 8 บ่มีการ เปิดนะครับ เลยไปเป็นเขต 9 เลยนะครับ 1,012 บาท 99 สตางค์นะครับสำหรับเขตที่มีพันก็จะมีเขต 1 เขต 3 นะครับ เขต 5 และเขต 9 นะครับถ้าหากคิด คำนวณตามคือระบบเก่านะครับ จะนำเขตที่ต่ำที่สุดนะครับ มาคำนวณที่ 95% ก็จะเป็น จะนำเอาราคาของเขตที่2นะครับคือ939 บาทกับ4สตางค์นะครับมาคำนวณกำหนดเป็นราคาขั้นต้น ประจำฤดูกาลนะครับ ที่ 95% ก็จะอยู่ที่800นะครับ92 บาท นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ892 บาท กับ 9 สตางค์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าราคาต่ำกว่าพันถ้าหากจะคิด รวมนะครับโดยนำเขตที่ต่ำที่สุด มา กำหนดเป็นราคารวมทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็ต้องรอนะครับพี่น้องรอวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับในการประชุมคณะกรรมการของกอนนะครับว่าจะมีมติเป็นเช่นไรนะครับจะประกาศเป็นรายเขตหรือว่าจะรวมทุกเขตนะครับเป็นราคาเดียวทั่วประเทศนะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งนะครับโดยมีการกำหนด เปิดหีบแล้วนะครับให้เปิดหีบได้ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ฝนก็ยังบ่หมดนะครับบ่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือ ภาคตะวันออก นะครับภาคกลางนะครับฝนก็ยัง บ่หมดปีนี้ฝนมาล่านะครับแต่ว่าการเปิดหีบก็ต้องเปิดในช่วงเดือนธันวาคม ก็ต้อง วางแผนกันดีๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของเฮานะครับในการขนถ่าย สินค้านะครับขนถ่ายอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับ คลิปนี้นำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมรอลุ้นราคา นะครับหลังวันที่ 20 และทำประชาพิจารณ์ 24 พฤศจิกายน 2568 นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ